สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอามื้อนี้ก็วันที่ 30 ธันวาคมนะครับ 63 นะครับก็ เป็นเข้าช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ แต่ปีนี้มันก็ <laughs> บ่ปกติเนาะครับเนาะ ก็ พอดี มีพี่น้องผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะครับเพิ่นโทรเข้ามาถามเรื่องว่างัวไอ้ น้อยไอ้งัวแรกเกิดเนาะครับงัวได้ 6-7 มื้อนี่แหละเพิ่นว่าสะดือมันเป็นบวมๆเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นอีหยังเนาะครับเนาะผมก็เลยเอาสิเลยมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ สะดืองัวเนาะครับ แล้วก็ว่ามันเป็นอีหยังหรือว่าที่มันไข้ สาเหตุแล้วก็การป้องกันหรือกับการรักษานำเนาะครับเนาะก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพ่อพี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ เบิ่งเนาะครับเป็นความรู้เนาะครับเนาะเพื่อ ห้านี่เฮาก็สิได้ป้องกันได้เนาะครับเพราะว่าเกี่ยวกับสะดือ อักเสบเนาะครับเนาะหันโตเป็นกรณีสะดืออักเสบเนาะครับเนาะก็มันก็มี การจัดการแบบใดเนาะครับเนาะสำหรับคอกผมเนาะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมเลี้ยงผมก็เคยเจอกันเนาะครับช่วงเลี้ยงใหม่ๆช่วง 2-3 ปีที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็เฮาบ่ได้ฮู้เฮาก็ บ่คิดว่ามันสิเป็นเนาะครับเนาะ ก็เอาเลยมาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังเนาะครับว่าสะดืออักเสบมันเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิลมๆในเด้อพี่น้องหาถ่ายลมเสียงลมอาจสิเข้าโทรศัพท์เนาะเพราะมื้อนี้ลมแห้งลมแห้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะครับ คืนวันที่ 29เมื่อคืนนี่ลมแห้งคักเนาะครับ แต่ 2-3 มื้อมานี่ฮ้อนเอาแน่นะครับแต่มื้อนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็เว้าเรื่องสะดือนะครับสะดือที่เพิ่นว่ามัน ผมก็เลยว่าให้เพิ่นไอ้จับเบิ่งเนาะครับให้มันสีให้มันเจ็บแสดงว่ามันอักเสบเนาะครับเนาะเพราะว่าสะดือนี่มันสิเป็น2แบบเด้อสะดือไข่ๆนี่ ตัวนึงมันก็เป็นไส้เลื่อนนะครับหันไส้เลื่อนนี่มันจับเบิ่งมันสิบ่เจ็บเนาะครับ ไส้เลื่อนคือไอ้โตไอ้ช่องท้องมันตรงหูมันน่ะไอ้ตรงสะดือน่ะมันสิบ่ทันปิดสนิทเนาะครับ มันสิเป็นเกิดขึ้นกรณีหยังดอกผมก็จำบ่ได้จำชื่อเป็นภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะครับ คือช่องท้องเขาไอ้มันสิบ่ปิดสนิทครับใส่มันก็เลยเลื่อนลงมาอยู่น้ำถุงสะดือเลยอยู่น้ำถุงอันนี้มันเลยเนาะครับเนาะตัวนั้นจับเบิ่งบ่เจ็บเนาะครับ แต่ว่าหันยามเฮาดันขึ้นเข้าไปลุกเข้าไปในท้องได้เลยเนาะครับพวกใส่พวกหยังมันเนี่ยนะครับเขาเอิ้นไส้เลื่อนนะครับ หันแรกคลอดใหม่ๆบางคนเพิ่นก็เอาผ้าเคี่ยนเนาะครับผ้าพันไว้มัน ผ้าดันใส่กลับแล้วก็ เอาผ้าพัน เคี่ยนแน่นๆเลยให้มันติดกับหนังไอ้พื้นท้องมันเลยนะครับ บางคนเขาเอาผ้าแล้วเพิ่นเอาเทปพันดีๆเลยเนาะครับเนาะช่วงแรกคลอด เขาเห็นแบบนั้นเนาะครับแต่ผมก็บ่ว่ามันหายบ่หายเพราะว่าผมก็เคยเจอที่ว่าเป็นไส้เลื่อนเนาะครับ ผมก็แต่ผมมาพาตอนอายุ 6-7 เดือนมันก็ โตมันสิใหญ่แน่เนาะครับมันก็สิรักษายากแน่ รู้สึกว่าสิบ่เซาเนาะครับตัวนั้นผมพาผมก็ได้ขายถิ่มไปตอนอายุได้ปีนึงเนาะครับ สะดือมันก็เป็นบวมๆมันซั่นล่ะเนาะครับก็เคยรักษาอยู่แต่ว่าก็ ส่วนนั้นก็บ่ทันมีประสบการณ์เนาะครับก็บ่ทันฮู้ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยัง <laughs> ก็ปล่อยไปจนว่าอายุ 6-7 เดือนนะครับจังค่อยได้มารักษาจังค่อยนำหมอมาผ่าเนาะครับ มันก็รักษายากแน่เพราะว่ามันกินยากินหยังแล้วเนาะครับลำไส้มันก็ มีหญ้ามีอาหารหลายเนาะครับมันก็เลยกลายเป็นรักษายาก หันกรณีที่เป็นไส้เลื่อนก็ต้องพอเดือน2เดือนนี่จริงๆแล้วหมอเขาอยากให้หันงัวแข็งแรงอยู่ก็ให้ผ่าเลยเนาะครับ หันมันบ่ยุบเข้าไปแล้วหรือว่ามันดันเข้าไปแล้วไอ้ ตรงหูไอ้ตรงช่องท้องมันน่ะบ่ปิดนะครับก็ต้องเป็นหมอนะครับเป็นท่านไอ้สัตวแพทย์เพิ่นมาไอ้ ผ่าแล้วก็มาหยิบให้เนาะครับเนาะ ต้องรักษาแต่อายุ 2-3 เดือนนะครับ จับเบิ่งเนาะครับหันมันนิ่มๆมันบ่เจ็บงัวบ่เตะแสดงมันเป็นไส้เลื่อนนะครับ ก็ต้องผ่านะครับมีทางเดียวเลยบ่ซั่นก็คือผมว่าล่ะใส่ผ้ามัดตั้งแต่แรกเกิดเลย ตั้งแต่ได้ที่ว่าเห็นอาการมันนั่นแหละครับเคี่ยนขึ้นแน่นๆแน่นๆเลย ก็อาจสิ ท้องมันอาจสิ ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อให้ยังไขมาไอ้หุ้มไว้ได้เนาะครับก็เฮ็ดบ่ให้ไส้เลื่อนลงมาได้เนาะครับ แล้วก็หันมันเจ็บบาดนี้หันเฮาไปจับเบิ่งมันเจ็บนั่นแสดงมันอักเสบเด้อครับมันจับว่ามันเตะมันถกขานี่แสดงว่ามันอักเสบเนาะครับมันติดเชื้อนะครับ ตอนแรกคลอดเฮาบ่ได้บางคนก็ บ่ได้ล้างแผลบ่ได้ใส่ยาพวกอันนี้เนาะครับเนาะก็ปล่อยอันนี้เลยทั้งคนก็บ่ได้ตัดลูกแต่ว่ามันเหยียบของมันหรือว่าแม่เลียแม่กัดจังซี่เนาะครับเกิดการอักเสบได้ ก็คือติดเชื้อพวกแบคทีเรียเนาะครับเชื้อมันก็ มีอยู่นำพื้นดินเฮานี่แหละเนาะครับบางคนก็คอกก็บ่ได้สะอาดช่วงคอกคลอดคอกหยังซี่ก็ปล่อยอยู่นำในคอกปกติเลยเนาะครับบ่มีไอ้คอกคลอดต่างหากเนาะครับเป็นชาวบ้านเฮาเลี้ยงงัวเนาะครับมันก็ธรรมดา บางคนเพิ่นบ่มีพื้นที่ก็เข้าใจอยู่เนาะครับเนาะคันเฮาบ่ได้ห้องเฟียงห้องหยังสิเฮาก็ต้องล้าง ไอ้สะดือดีๆเนาะครับเพราะว่าช่วงสะดือเปียกๆนี่มันสิมักติดเชื้อพวกแบคทีเรียเนาะครับเชื้อที่อยู่นำคอกหยังนะครับเนาะ ก็คันเฮาบ่ห้องเฟียงมันก็สิมีโอกาสอักเสบได้นะครับ หรือบางเทื่อกับอีกกรณีหนึ่งก็คือติดมาจากกับแม่เลยเนาะครับเฮาเฮ็ดดีแล้วคอกก็สะอาดแล้วแต่ว่าก็ยังอักเสบอยู่นี่บางเทื่อก็อาจจะติดนำแม่นะครับติดพ่อแม่ ได้ยินเพิ่นว่ามันไอ้ผมอ่านพ่อมันเป็นไอ้เขาเอิ้นเป็นโรคแม่มันเป็นโรคหยังอ่ะ บลู เซลโลซิสแล้วก็วิบริส โอซิสเนาะครับมันเป็นติดเป็นโรคแนวนี้เนาะครับมันเฮ็ดให้ลูกไส้เดืออักเสบได้ ถ่ายทอดมาหาลูกให้ลูกอักเสบได้เนาะครับ หันเขาว่าหันเฮาแม่มันเป็นโรคซุมหมู่นี้ ก็มีวิธีแก้ก็คือ หันงัวเลี้ยงดีผสมไอ้ไวๆให้มันขึ้นไวก็อย่าผสมไวแห้งเนาะครับผสมให้มันหลัง60มื้อขึ้นไปเนาะครับ ให้ลูกได้2เดือนขึ้นไปจังค่อยผสมเนาะครับหันอยากป้องกันโรคตัวนี้เนาะครับบ่อยากให้ลูกงัวไส้เดืออักเสบนะครับ บางตัวมันอาจสิเป็นโรคตัวนี้นะครับเพิ่นว่า เฮาก็ ลองซ่อมเบิ่งว่างัวเฮาเป็นแบบใดเนาะครับเฮาเฮ็ดสะอาดดีแล้วเบิดจัดการดีซุแนวแล้วมันยัง บวมอยู่ก็อาจเป็นโรคแนวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็คือไส้ดืออักเสบเนาะครับ การรักษามันก็ เอาเว้าถึงอาการมันก่อนนะครับไส้ดืออักเสบนี่มันก็คือว่ามันจับมันสิเจ็บมันบวมเนาะครับมันก็ เฮาอย่าปล่อยมันเป็นโดนนะครับเด้อเพราะว่าหัน 3-4 มื้อหันเฮาบ่รักษาบ่นำหมอมาฉีดยามาอ่านรักษานี่ หันมันได้เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดมันส่งเข้าไป มันไข้มันหยังสิลางเทื่อมันอัน ไอ้เชื้อมันก็ว่ามันสิเฮ็ดให้พวกไอ้ น้ำขอต่อขอหยังของกระดูกรอยไอ้ช่วงเชื่อมต่อกันของกระดูกเนี่ยมันสิมักอักเสบเนาะครับ เป็นคอขาบวมนะครับหันคอขาบวมนี่เขาว่ามันสิรักษายากเลยเนาะครับเนาะ คือมันเข้าสู่กระแสเลือดเนาะครับไอ้ เชื้อจากสะดือมันนี่สะดือมันอักเสบนะครับเนาะ ก็งัวน้อยก็อาจตายได้เลยเนาะครับเนาะมีไข้แล้วก็หอบ หายใจลำบากแล้วก็เบื่ออาหารบ่กินนมบ่หยังเลยเนาะครับเนาะก็ โอกาสรอดก็สิยากนะครับเด้อหันพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยไว้โดนบ่รักทำการรักษาบ่ได้นำหมอมารักษาเนาะครับเนาะ คันเฮามียาอยู่ในคอกคันหมอเพิ่น ติดธุระหมออยู่ไกลจังซี่เนาะครับคันมียากับพวกยาไอ้ ถ้าไม่เห็นมันบวมก็ฉีดเลยครับพวกไอ้ปฏิชีวนะพวก เพนไดสเต็ปเนาะครับพวกที่มี LA นะครับเด้อ LA มันยังค่อยอยู่ได้หลายมื้อ3มื้อขึ้นไปนะครับ อยู่ได้3มื้อเนาะครับอันยาไอ้ เพนไดสเต็ปเนาะครับต้องอ่านเบิ่ง LA นำเนาะครับมันยังค่อยอยู่ได้โดนเนาะครับ แล้วก็ครับก็ฉีดยาแก้ไขนะครับฉีดยาแก้ไข ก็ประมาณนี้แหละครับมันรักษาบ่ยากแต่ว่าไอ้ยาเนี่ยมันบ่ค่อยอันนี้เพราะว่ามันก็คือมีฉีดยาแก้อักเสบกับยาแก้ไขแค่นั้นแหละครับ แล้วก็หันมันอาการหนักอีหลีก็ต้องนำหมอครับนำหมอมาพามาเอานี่ออกเพราะว่า ให้มันเป็นหนองก็ต้องรีดเอาหนองออกหันรีดออกบ่ได้ก็ต้อง ให้หมอเพิ่นมาพาเนาะพาเอาหนองออก เพิ่นก็สิมีวิธีการรักษาของเพิ่นเนาะครับให้มันเกินอันนี้เฮา คือที่ผมว่าฉีดยานี่ก็คือเบื้องต้นเฮาหั่นเนาะกับหันหมอเพิ่นบ่อันนี้หรือว่าเฮาเห็นมันอักเสบมื้อสองมื้อเฮา จับเบิ่งให้มันเจ็บๆแล้วเฮาก็มัดขามันหยังมันแล้วก็เอาหนองออกเอาหนองออกให้ได้เนาะครับหันเอาออกเนาะออกแล้วก็ฉีดยานะครับฉีดยาพวก คือผมว่าล่ะเพนไดสเต็ปเนาะครับแล้วก็ฉีดยาแก้ไข้เนาะครับ เพื่อมันไข้นำเนาะครับเพราะบางตัวมันบวมที่แรกมันอาจบ่ทันไข้เนาะครับแต่ว่าก็ ฉีดไปนำเลยเนาะครับเพราะว่ายาแก้อักเสบมันก็มีซ้ำมันก็เฮ็ดให้งัวไข้นำก็ได้เนาะครับเนาะ มันต้องฉีดคู่กันนำเนาะครับเนาะไอ้ แก้ไขกับไอ้ยาแก้อักเสบ ก็ ล้างแผล ล้างอิหยังมันนะครับพยายามอย่าให้มันมีแมงวันแล้วก็ใส่พวก ไอ้น้ำยาไอ้ยากันแมงวันเนาะครับไอ้ห้อยน้ำสะดือมันเนาะครับพวกเนกาซันพวกอิหยังเขามีหยังมันก็แล้วแต่นะครับเขาถามน้ำร้านที่เขาขายยาไอ้พวก ขายยาน้ำ ขายอาหารสัตว์ขายอย่างที่เขามีขายยาสัตว์เนี่ยเขาถามเขาเบิ่งว่ามันมียาพวกใส่กันหนอนกันไอ้แมงวันบ่เนาะครับเนาะ มันก็มีอยู่ทั่วไปแหละครับ ร้านเขาเอามาขายอยู่แล้วนะครับที่เขาขายยาฉีดงัวฉีดหยัง แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เอายี่ห้อใดก็เอามาใส่เนาะครับเนาะที่มันเกี่ยวกับกันหนอน ใส่แผลงัวว่าซั่นเนาะครับเนาะ ก็ การรักษาก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะก็หรือว่า ก็ป้องกันก็คือผมว่าล่ะครับท่านคลอดก็พยายามให้ล้าง สะดืองัว ใส่ยาพวกเบตาดีนพวกหยังนี่ใส่เนาะครับ ปาดกับตัดใส่มีดสะอาดสะอาด ใส่มีดโกนใบไม้ก็ได้เนาะครับปาดตัดสะดือมันห่างจาก สะดือมันจัก2 นิ้วเนาะครับ2 นิ้วอย่าตัดสั้นแห้งเนาะครับ แล้วก็ อย่าตัดยาวแห้งเพราะยาวแห้งแล้วแม่มันสิกัดเนาะครับไอ้ช่วงคลอดลูกเนาะครับอันสะดือเปียกๆอยู่นี่ พออันมีเฟี้ยงห้องก็เอาเฟี้ยงมาห้องให้มันดีๆเนาะครับอย่าให้มันถือขี้ดินถือหยังแห้งเนาะครับเนาะ มันก็เป็นการป้องกันได้เนาะครับ ส่วนมากที่มันเป็นก็คือผู้ลางคนก็ว่าอันพ่อแม่เพิ่นบ่ค่อยสนใจนำอันเพิ่นว่ามันแต่ก่อนเพิ่นก็บ่เคยใส่อันตัดสะดือบ่เคยนี่เนาะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ สมัยก่อนมันก็บ่ได้มีงัวไอ้ที่เป็นลูกผสมฮินดูบราหมันลูกอิหยังสิเนาะครับที่มันเป็น สะดือลึงมันย่านๆจังซี่เนาะครับนี่จังซี่ สมัยก่อนมันก็เป็นงัวไทยกี่ไทยแกบไทยกระโดนเฮาเนาะครับมันก็อาจลึงสะดือมันอาจสิหัดๆมันก็เลยบ่ค่อยเป็นดอกครับ <laughs> พวกนั้น มันสิบ่ค่อยเป็นไอ้สะดืออักเสบเนาะครับ เพิ่นก็สิคิดว่ามันเป็นคือเก่าบ่แม่นนะครับพวกงัว ลูกผสมฮินดูบราซิลบรามันจังซี่มันมีลึงมันมีไอ้นี่มันย่านแน่เนาะครับเนาะ มันก็เลยสิมักเป็นพวก อักเสบได้เนาะครับเฮาก็ต้องจัดการแน่นะต้อง ทำความสะอาดแน่ ใส่ ไอ้คือผมว่าแหละครับใส่ ยาฆ่าเชื้อล้างดีๆแล้วก็ ใส่พวก เบตาดีนเนาะครับเนาะเฮ็ด จัดการมันดีนี่นะจักหน่อยนึงเนาะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดคืองัว ไทยกี้ไทยแกบไทยกระโดน สมัยเก่าที่มันบ่มีลึงบ่มีอันนี้เลยเนาะครับมันก็บ่เป็นหยังเนาะครับพวกมันนั่นออกมาแล่นกินเลยเนาะครับเฮาก็จัดการได้ง่ายแต่ว่าพวกงัวใหญ่จังซี่มันก็ ต้องให้ใส่ใจมันนิดนึงเนาะครับช่วงคลอดเนาะครับมันก็ป้องกันการอักเสบของสะดือได้นะครับเนาะ ก็เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เอา มันก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับแต่ว่าแต่เฮาอย่าปล่อยมันเป็นโดนอย่าปล่อยถึงขนาดคอขาบวมเนาะครับมันสิบวมน้ำคอขามันเลยเด้อครับ แล้วก็บ่โดนก็ตายเลยเนาะครับหันมันเริ่มคอบวมแล้วนี่สิรักษายากเลยเพราะมันเข้ากระแสเลือดแล้วเนาะครับไอ้ ก็เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ ฟังเนาะครับเนาะเพื่อเป็น ความรู้เนาะครับเล็กๆน้อยๆเนาะครับจากช่องบ้านไอตะวันเนาะครับ โอ้ลมแห้งก็แห้งแน่เนาะครับเนาะก็ เว้าสิไวๆแน่เพราะว่า <laughs> คลิปมันสิยาวเนาะครับ ก็บ่อยากให้พ่อพี่น้องเสียเวลาโดนนะครับก็เอา ก็ช่วงปีใหม่นี่ก็ผู้ใดไปไสมาไสเดินทางกับ ระวังในเด้อครับเด้ออย่าอันประมาทกินเหล้าเมาก็อย่าพากันขับรถขับลาเนาะครับให้ผู้บ่เมาเพิ่นขับเนาะครับเนาะ ปิดปากปิดหยังนำแน่เพราะช่วงนี้เพิ่นก็เป็น <laughs> ช่วงไอ้รณรงค์เกี่ยวกับโควิดอยู่เนาะครับเนาะก็ เอาไว้แค่นี้เนาะครับถ้ามีประโยชน์แน่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ ช่องบ้านไอตะวัน สวัสดีครับ